วันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2567 นายชัยวัชรงค์ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เปิดเผยว่า องค์การเพื่อการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ หรือยูเนสโก ได้มอบประกาศนียบัตร รับรองประกาศขึ้นทะเบียนสงกรานต์ในประเทศไทย ประเพณีสงกรานต์เป็นมรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติอย่างเป็นทางการค่ะ ให้แก่กรมส่งเสริมวัฒนธรรม กระทรวงวัฒนธรรมเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งรัฐบาลโดยกระทรวงวัฒนธรรมพร้อมเดินหน้ายกระดับประเพณีสงกรานต์ของไทย โดยคงเนื้อหาในการเผยแพร่สาระคุณค่า สร้างการรับรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง และให้ตระหนักถึงความสำคัญตามขนบประเพณีของชุมชนท้องถิ่นต่างๆ โดยเตรียมจัดงานมหาสงกรานต์ World สงกรานต์ Festival ประเพณีสงกรานต์ไทย หมุดหมายนักท่องเที่ยวทั่วโลก ดำเนินงานผ่านเครือข่ายวัฒนธรรม 76 จังหวัดทั่วประเทศ และ 50 เขตในกรุงเทพมหานคร ระหว่างวันที่ 1 ถึง 21 เมษายนนี้ ทั้งนี้ค่ะ ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนไทย ร่วมเป็นเจ้าภาพที่ดีให้การต้อนรับชาวต่างชาติ ที่จะเดินทางมาร่วมงานสงกรานต์ในช่วงเวลาอีก 2 เดือนต่อจากนี้ และช่วยกันร่วมสืบสานรักษาต่อยอดมรดกภูมิปัญญา ประเพณีสงกรานต์อันทรงคุณค่าของไทย ให้เกิดการสืบทอดอย่างยั่งยืนรวมถึงเป็นพลังซอฟต์พาวเวอร์ในการส่งเสริมการท่องเที่ยวค่ะ โดยนายชัยค่ะได้กล่าวว่านายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ให้ความสำคัญกับการทำงาน เพื่อส่งเสริมประเพณีสงกรานต์ของไทย จนได้รับใบประกาศนียบัตรรับรองจากยูเนสโกอย่างเป็นทางการแล้ว ถือเป็นข่าวดีค่ะ เป็นของขวัญที่สร้างความภูมิใจให้แก่คนไทย โดยรัฐบาลค่ะจะสนับสนุนการอนุรักษ์สืบสานปกป้อง คุ้มครองมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมอันทรงคุณค่าของประเทศ และช่วยสร้างการรับรู้ให้ชาวต่างชาติ ได้เข้าถึงประเพณีเทศกาลของไทยให้มากขึ้น ซึ่งมั่นใจว่าผลสำเร็จในครั้งนี้จะสามารถต่อยอดไปสู่ภาคเศรษฐกิจ เป็นเม็ดเงินเป็นรายได้สู่ประชาชนได้ต่อไปค่ะ